รู้ไหมครับเวลาที่อะไรวะ ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายกันนะผู้หญิงอะเวลามันรักผู้ชายผู้หญิงจะทำเงี้ยเวลานั่งอยู่ด้วยกันสองคนอะผู้หญิงจะชอบทำเงี้ย จะชอบมองหน้าแหงนหน้ามองหน้าผู้ชายเวลายืนอะแล้วก็เอามือแบบจับแขนผู้ชายตีตีตี ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะเหมือนรักอะรักไปแล้วอะ ผู้ชายก็จะชอบเล่นหัวผู้หญิง เวลารักไปแล้วอะ รักไปแล้วโลกมันสดใสหมดแล้วถ้าเกิดตอนนอนด้วยกันอะผู้หญิงก็จะชอบแบบ นอนส่วนฉันนอนเนี้ยผู้หญิงจะนอนแล้วเอามือจับ บ่าเนี่ยทีก็เอามือจี้หลังแล้วก็เอามือนิ้วอะ วาดวาดหลังนิ้วจิ้ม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  ทีวันไหนเหนื่อยก็นอนอย่างเดียววันไหนไม่ง่วงมากก็จะจิ้มจิ้มเล่นจำจี้กันเขาจะชอบแตะตัวผู้ชาย จริงเหรอแต่ผู้ชายจะไม่แตะละผู้ชายเบื่อละ เนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยผู้หญิงจะชอบแตะผู้หญิงรัก